พี่น้องนัตตี้อ่ะแฟนเป็นสาวรถทัวร์เป็นเป็นสาวแอร์รถทัวร์ใช่ไหม แล้วเขาไม่มีเวลาว่างให้เวลานัตตี้อยากไปอยู่เขาน่ะก็นั่งรถทัวร์ของเขาพี่น้องไปเป็นผู้โดยสารเดี๋ยวก็เห็นบอ เนี่ยเป็นอันแอร์เขาจะติดรถทัวร์บอลอัน สายสายอันรถทัวร์ชนิดหนึ่งสมมุติความอยากเห็นหน้าเขา ก็ไปซื้อตั๋วนางรถเขาจากอุดรเข้ากรุงเทพสู้มือ ซักบ่เมื่อยนะบอกบอกมึงกูเราเมื่อยน้ำ บางท่านสิไม่ได้บอกง่ายพี่น้อง อัน เมื่อนเมื่อนลากกลับบ้าน ลากลับบ้านเด้แต่ว่าความว่ารถทัวร์รถทัวร์มันจะมาผ่านขอนแก่นอยู่ใช่ไหมแต่นัตตี้ต้องไปขึ้นอยู่อุดรนั่งก็จะขอนแก่นไปอุดรแล้วนั่งรถทัวร์อุดรไปกรุงเทพ เพื่อจะไปกับพร้อมเขานะแม่เพื่อจะไปนั่งเฮี้ยงเขาแต่ว่าแต่ว่าไปคุยอะไรแต่ว่าเป็นลูกค้าเนาะก็ต้องนั่งแบบเป็นลูกค้า แต่แบบพนักงานคนอื่นสามารถเสิร์ฟตัวนี้ดูอยู่ดอกยางมาทางเอาอะไรไหมคะนั่นนี่เนาะ ฟินแห้งพี่น้องเจ็ดสิบเก้าบาทฟินแห้งแล้วดู จริงๆอันนี้คือเรื่องจริงอันนี้ไม่ได้ไม่ได้พูดเพื่อให้มันสนุกนะ นัตตี้ไปนั่งเวลานัตตี้หยุดสองวันนัตตี้ก็จะใช้เวลาซื้อตั๋ว ขึ้นรถทัวร์เพื่อจะเห็นหน้าแฟนเพราะแฟนทำงานรถทัวร์ ความรัก เหม็นความรัก มึงกลับไปให้เขามึงกลับไปขับไปเขาจะตีวันนี้ผมขอขับนะครับ